สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็เด็กๆคุณครูนัทมาตามสัญญานะคะแต่วันนี้เป็นคลิปแรกเลยที่เราจะทำกิจกรรมร่วมกันคุณครูนัทขอทบทวนเพลงที่เราใช้ทำตอนกิจกรรมตอนเช้าในทุกๆวันนะคะเพลงนี้ใช้หลักของอานาปานสติเพื่อกำหนดให้เด็กๆกำหนดรู้ถึงร่างกายของตัวเองนะคะกิจกรรมนี้ในห้องเรียนคุณครูนัทจะเรียกว่ากายเคลื่อนไหวใจตั้งมั่นนะคะโฟกัสไปที่การเคลื่อนไหวร่างกายก็จะทำให้เด็กๆสงบลงนะคะแล้วก็มีสมาธิกับการเรียนเด็กๆสนใจเพลงนี้มากๆแล้วก็ตั้งใจทำนะคะถ้าหากลูกๆจะ ปฏิบัติท่าทางตามเพลงนี้คุณครูนัทอยากให้คุณแม่ให้กำลังใจเขาชื่นชมเขาและขอให้ ในบ้านอยู่ มีสภาพแวดล้อมที่สงบ อบอุ่นแล้วก็เป็นสุขนะคะเด็กๆเขาก็จะมีกำลังใจในการทำกิจกรรมเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเพลงสวัสดีตะวันกันนะคะวิธีการก็คือ ให้เราหายใจเข้าสบายหายใจออกผ่อนคลาย เราก็เคลื่อนไหวท่าทางไปตามเสียงเพลงโดยที่ให้เราโฟกัส จิตของเราแล้วก็สายตาของเราไปยังมือสองข้างที่กำลังเคลื่อนไหวเด็กๆทำได้คุณพ่อคุณแม่ลองดูเขาค่ะสำหรับน้องอหนึ่งที่ยังไม่ได้คุณครูยังไม่ได้พบกับคุณครูนัทนะคะไม่เป็นไรทำไปพร้อมกันวันนี้เลยค่ะ
สวัสดีตะวัน สวัสดีโลกลา สวัสดีต้นไม้ และนกในนภา สวัสดีภูเขา ราน้อยในธารา สวัสดีคุณครู เพื่อนยาและฉันเอง
พอถึงท่อนนี้นะคะ คุณครูนัทก็จะให้เด็กๆพูดกับตัวเองนะว่าฉันเป็นเด็กดีฉันเป็นเด็กน่ารักเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกๆนะคะ
สวัสดีโลกลา สวัสดีต้นไม้ และนกในนภา สวัสดีภูเขา ปลาน้อยในธารา สวัสดีคุณครู เพื่อนยาและฉันเอง
โดยปกติเมื่อถึงท่อนนี้นะคะคุณครูนัทก็จะให้เด็กๆทักทายเพื่อนในห้องตอนนี้เราไม่ได้อยู่ในห้องเราทักทายคนในบ้าน ทักทายกันด้วยความเมตตาทักทายกันด้วยความอ่อนโยนนะคะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความสดใสและอ่อนโยนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ
สวัสดีตะวัน สวัสดีโลกลา สวัสดีต้นไม้ และนกในนภา สวัสดีภูเขา ปลาน้อยในท่า สวัสดีคุณครู เพื่อนยาและฉันเอง สวัสดีคุณครู เพื่อนยาและฉัน
มอบดอกไม้ให้เด็กๆนะคะ คุณครูจะชอบใช้วิธีนี้นะคะในการชื่นชมลูกๆ เพราะว่าถ้าการปรบมือเนี่ยบางครั้งทำให้จิตใจที่สงบนิ่งลงของเขาเนี่ยมันกระเจิงไปอีก คุณนัทก็จะมอบ คำชมเชยของเด็กๆ ด้วยการมอบดอกไม้ให้กัน mini heart กันนะคะในทุกๆเช้า ฝากเปิดเพลงนี้ให้ลูกๆฟังด้วยนะคะ เรายังไงรบกวน <laughs> ส่งคลิปมาให้คุณครูนัทด้วยเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ห้องเรียนแห่งความสุข ที่บ้านมีความสุข เด็กมีความสุข พ่อแม่มีความสุข คุณครูก็มีความสุขค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้จะสอนการนับนะ รอแป๊บหนึ่ง ขอบคุณค่ะ